เสนอรายการข่าวเที่ยงเมืองเหนือข่าวเที่ยงวันที่ทันทุกสถานการณ์
กลับมาอยู่กันต่อในช่วงที่สองกับรายการข่าวเที่ยงเมืองเหนือเจ้าตัง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์อสมทลำปาง ตอนนี้เราจะมาอู้จากันในเรื่องของสถานการณ์น้ำในจังหวัดลำปางของเราและตอนนี้เจ้าท่าน นะเอ่อท่านพีรยุทธ์เหมาะพิชัยเจ้าผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมาก็ได้อยู่กับเราในสายรายการของเราแล้วสวัสดีเจ้า
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะ อู้เมียงอู้ไทยอู้ไทยนะเจ้าเนาะผอ
ครับครับ
โอเคค่ะ พูดไทยนะคะ ท่านผอคะตอนนี้สถานการณ์น้ำในจังหวัดลำปางเนี่ยต้องเฝ้าระวังกันอย่างหนักเลยนะคะ หลังจากที่เราได้มีการประกาศแจ้งเตือนการระบายน้ำต่างๆค่ะ ตอนนี้ภาพรวมสถานการณ์ของเราเป็นยังไงบ้างคะท่านผอ
ครับตามที่ทางโครงการส่งน้ำบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมาประกาศฉบับที่สี่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งประกาศไปเมื่อวานนี้นะครับ น้ำปัจจุบันนะครับวันนี้เนี่ยที่กิ่วลมเองเนี่ยนะครับมีน้ำอยู่ที่ประมาณหกสิบเจ็ดล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ หกสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของความจุ นะครับเขื่อนกิ่วคอหมาปริมาณน้ำอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็อยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ค่ะ
แล้วในการที่เราประกาศไปเนี่ยก็คือเป็นการที่เราจะ พร่องน้ำและระบายน้ำ ออกจากเขื่อนเพื่อรองรับน้ำฝนที่จะคาดหมายลงมานะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของเขื่อนกิ่วลมเองนะครับ เราประกาศว่าเราจะพร่องน้ำระบายน้ำออกท้ายเขื่อนกิ่วลมเนี่ยอยู่ในอัตราประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
ค่ะ
นะครับตอนนี้เราก็ ระบายอยู่วันนี้นะครับอยู่ประมาณห้าสิบแล้วเดี๋ยวเราก็จะเพิ่มไปจนถึงเจ็ดสิบนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในอัตราการระบายของเขื่อนกิ่วลมณเวลานี้เนี่ย จะไม่ส่งผลกระทบกับพื้นที่ด้านท้ายเขื่อนกิ่วลมหรือในตัวเมืองลำปางแต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าตรงสะพานเสตุวารีหรือ
ค่ะ
ดับเบิลยู หนึ่ง ซี นะครับ ตรงจุดนั้นเนี่ย ลำน้ำวังนะครับที่ผ่านตัวเมืองลำปางเนี่ยเราจะมีระดับน้ำ ถ้าเราปล่อยไปเยอะๆที่จะกระทบกับตัวตลิ่งชั้นล่างก็อยู่ที่ประมาณห้าเมตรนะครับแต่ตอนนี้ระดับน้ำปัจจุบันยังอยู่ที่ประมาณหกสิบสี่เซนเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
ถือว่าไม่เยอะนะครับยังยังอีกไกลนะครับซึ่ง
ค่ะ
ถ้าเขื่อนกิ่วลมเอง จะปล่อยน้ำและจะเกิดผลกระทบที่ บริเวณสะพานเสตุวารีซึ่งจะทำให้ผลกระทบกับตัวเมืองลำปางเนี่ย จะต้องระบายน้ำอย่างน้อยต้องมี สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีขึ้นไป
ค่ะ
นะครับซึ่งตอนนี้เราระบายอยู่ที่ห้าสิบ และจะระบายจนถึงเจ็ดสิบเพราะเราประกาศไปถึงเจ็ดสิบ นะครับซึ่ง ในลำน้ำวังด้านท้ายเขื่อนกิ่วลมเองอยืนยันได้ว่าไม่มีผลกระทบนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนนี้ก็ควบคุมโดยทางเทศบาลลำปางมันจะมีฝายพับได้ที่ได้ก่อสร้างเสร็จเมื่อปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้เขาก็ยัง control ควบคุมน้ำได้แต่ถ้าเรามีปริมาณน้ำไปมากๆก็ได้ประสานกับทางเทศบาลและทางเทศบาลเขาก็จะลดระดับฝายพับได้ลงเพื่อจะระบายน้ำลงไปเพื่อรักษาระดับน้ำหน้าเมือง ซึ่ง ในอัตรานี้ทางเขื่อนกิ่วลมปล่อยไปไม่มีผลกระทบนะครับในส่วนของจังหวัดลำปางในตัวเมืองลำปาง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ ครับแต่อีกอีกส่วนหนึ่งก็คือในส่วนของกิ่วคอหมาเองนะครับส่วนกิ่วคอหมาเองเนี่ยเราตอนนี้น้ำก็อยู่ค่อนข้างปริมาณสูงนะครับอยู่ที่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งเราก็พยายามที่จะเร่งพร่องน้ำนะครับแต่ยังติดขัดปัญหาเรื่อง ช่วงบางช่วงที่ตลิ่งท้ายตลิ่งแม่น้ำวังท้ายเขื่อนกิ่วคอหมาเนี่ย มีช่วงที่ต่ำแล้วก็การระบายน้ำของเราเนี่ยระบายสามสิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเนี่ยก็เกิดผลกระทบ ไปล้นเข้าพื้นที่การเกษตรนะครับ
อืม
ของของราษฎรที่ปลูกเข้ามาใน ส่วนหนึ่งก็อยู่ในลำน้ำวังด้วย
อืม
อีกส่วนหนึ่งก็ล้นคันตลิ่งเข้าไปก็มีผลกระทบประมาณห้าสิบไร่เศษนะครับอันนี้เราก็พยายาม
ค่ะ
แก้ไข เร่งทำทำนบดินทำป้องกันให้อยู่เพื่อที่จะเร่งการระบายให้ได้มากขึ้น นะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้จะเร่งการระบายให้ได้ถึงสี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับเพราะเราประกาศไปที่
ค่ะ
สามสิบถึงห้าสิบ นะครับก็ใน
ค่ะ
ตอนนี้เราก็เร่งตรงนี้อยู่ถ้าจุดที่จะเป็นห่วงก็จะอยู่ในเขต อำเภอแจ้ห่ม
ค่ะ ค่ะ
ตำบลปงดอนนะครับตำบลวิเชษฐนคร บ้านสาที่อาจจะมีพื้นที่ที่น้ำล้นตลิ่งด้านท้ายจากการระบายของเขื่อนกิ่วคอหมา
ค่ะ
นะครับอันนี้อันนี้ก็เลยเรียนให้ให้พี่น้องประชาชนทราบแต่จะไม่กระทบกันเรื่องชุมชนนะครับจะเป็นพื้นที่ที่อยู่ริมตลิ่ง
อืม
แม่น้ำวังแล้วก็เป็น
ค่ะ ค่ะ
ตลิ่งด้านต่ำแล้วก็เป็นพื้นที่การเกษตรซะส่วนใหญ่ครับผม
ค่ะ จากแนวโน้มในเรื่องของสถานการณ์น้ำค่ะท่านผอคะ ซึ่งพยากรณ์อากาศบอกว่าลำปางเองก็เป็นอีกหนึ่งจังหวัดที่จะมีฝนตกหนักเข้ามาอีก ตอนนี้เรามีวิธีการรับมือยังไงบ้างคะแผนการของเรา
ครับก็เรียนเรียนข้อมูลให้ทราบนะครับตอนนี้เองเนี่ยน้ำในกิ่วคอหมาและกิ่วลมเนี่ยเราก็พยายามรักษาสมดุลและพยายามพร่องน้ำอยู่ในช่วงวันที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามที่ผ่านมาเนี่ย สามวันเนี้ยน้ำเข้าเขื่อนกิ่วคอหมาเนี่ยสามวันประมาณสามสิบ ห้าล้าน
ค่ะ
ครับ ซึ่งเข้าเข้าเข้ามาค่อนข้างมากซึ่งเราก็เร่งระบายอยู่แต่ก็ระบายไม่ทันกับที่น้ำเข้ามาเพราะว่า เป็นน้ำฝนก้อนเดียวกับที่ทำให้ลำเชียงราย
ค่ะค่ะ
พะเยาน่านท่วมในกลุ่มนั้นนะครับ และตอนนี้เนื่องจากก็ยังอยู่ในอิทธิพลของร่องมรสุมนะครับ
ค่ะ
ก็ยังมีน้ำที่จะเข้ามาในเขื่อนกิ่วคอหมาอีกในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
และมะรืนนี้นะครับเพราะตอนนี้จากการตรวจวัดที่สถานีร่องเคาะที่อำเภอวังเหนือ
ค่ะ
นะครับ ก็คาดว่าจะมีน้ำเข้ามาอีกประมาณวันละสิบล้าน สองสองวัน
อืม ค่ะ
นะครับ ซึ่งก็จะทำให้ปริมาณจุเก็บกักของกิ่วคอหมาเนี่ยอาจจะสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างไรก็แล้วแต่เราก็ยังพอมีช่องว่างเหลืออยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วเราจะมีระดับความจุสูงสุด
ค่ะ
นอกเหนือจากเก็บกักแล้วจะเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปได้อีกประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตัวนี้เราเราจะไม่พยายามให้ถึงจุดนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเร่งพร่องน้ำนะครับ
ค่ะ
วันนี้เองทางโครงการนะครับ ได้นัดขอเรียนเชิญทางอำเภอแจ้ห่มนะครับ ด้านท้ายเขื่อนกิ่วคอหมา มีการประชุมทางผู้นำชุมชนนะครับ
ค่ะ
ทางกำนันผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ทางนายกอบตเทศบาลที่เกี่ยวข้อง จะประชุมบ่ายโมงวันนี้นะครับ
อืมค่ะ
เพื่อเพื่อเพื่อแจ้งสถานการณ์ให้ทราบว่าเขื่อนกิ่วคอหมาเรามีความจำเป็นที่จะต้องมีการระบายน้ำออกจากเขื่อนเป็นปริมาณที่มากขึ้น ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบให้กับพื้นที่บางพื้นที่
ค่ะ
ก็อาจจะต้องให้เตรียมตัวระมัดระวังป้องกันนะครับ ในส่วนหนึ่งเราเองก็มีเครื่องจักรเครื่องมือ
ค่ะ
ตอนนี้วันนี้ผมได้ขอสนับสนุนรถแมคโครเข้ามาช่วยในการปั้นคัน แล้วเราก็จะเตรียมบิ๊กแบ็กลงไปช่วย
ค่ะ
ป้องกันในส่วนที่อันต่ำที่จะป้องกันไม่ให้มันล้นเข้าสู่พื้นที่ให้ได้มากที่สุดนะครับ แต่อย่างไรก็ตามถ้ามีความจำเป็นมากๆ
ค่ะ
การเพิ่มปริมาณน้ำสูงมันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เอ่อ เนื่องจากว่าถ้าดูจากพยากรณ์อากาศแล้วแบบว่าลำปางเองก็ยังเป็นพื้นที่สีแดงที่แบบน่าจะตกลงมาอย่างหนักด้วยนะคะท่านผอคะ แล้วในส่วนของค่ะพี่น้องประชาชนนะคะจะต้องมีการเตรียมความพร้อมยังไงบ้างคะในการป้องกันเบื้องต้น
ใช่ใช่ครับ ก็ในเบื้องต้นก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารการระบายน้ำของทางทางเขื่อนนะครับ ซึ่งเรามีข้อทางช่องทางการสื่อสารไม่ว่าจะเป็นทาง เฟซบุ๊ก นะครับ ทางเพจของทางโครงการเอง
ค่ะ
หรือ เฟซบุ๊ก ของเอ่อเพจต่างๆ ไลน์ต่างๆในกลุ่มนะครับ เราก็พยายามส่งข่าว แล้วหนังสือในการแจ้งเตือนทุกครั้งเราส่งไปทางจังหวัดนะครับ ส่งไปทางเทศบาลอำเภอต่างๆที่เกี่ยวข้องให้ทราบว่าเราจะเพิ่มการระบายเท่าไหร่นะครับ ซึ่งอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่ากิ่วลมเองเนี่ยเราสามารถเพิ่มอัตราไปได้ถึงร้อยถึงสองร้อยที่จะไม่เกิดผลกระทบในตัวเมืองลำปาง ส่วนเขื่อนกิ่วคอหมาเองเนี่ยเราจะเพิ่มไปในอัตราที่เกินสี่สิบนะครับ
ค่ะ
แต่จะยังไม่ให้เกินแปดสิบหรือหนึ่งร้อยเพราะผลกระทบมันอาจจะมาก แต่เราก็จะพยายามหน่วงน้ำให้อยู่ในเขื่อนให้มากที่สุดเพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องที่อยู่ด้านท้ายให้ให้มากที่สุดครับ
ค่ะ ก็ต้องบอกว่าต้องเฝ้าระวังพี่น้องประชาชนที่สำคัญเลยนะคะ ก็ต้องติดตามข่าวสารกันอย่างกระชั้นชิด แล้วก็ติดตามไว้ ซึ่งสมัยนี้มันมันง่ายเนาะคะท่านผอ แล้วก็สามารถติดตาม Facebook นี่แหละค่ะ ผ่านทางสื่อโซเชียลต่างๆ ก็จะได้ไวในการเข้าถึงข้อมูลเพื่อที่จะเตรียมความพร้อม สุดท้ายอยากจะให้ท่านผอค่ะฝากความห่วงใยอะไรบ้างถึงพี่น้องประชาชนบ้างคะ
ครับก็คงจะต้องเนื่องจากช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็พายุหรือไม่ใช่พายุคือมันจะเป็นหย่อมความกดอากาศร่องมรสุมพาดผ่านเราอยู่นะครับซึ่งในจังหวัดลำปางเองเนี่ยถ้าเราไม่มีเขื่อนเราก็คงอยู่ในสภาพเดียวกับพะเยาแล้วก็แพร่ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็พยายาม
ค่ะ อืม จริงๆแล้วบอกว่า ค่ะ ต้องบอกว่าลำปางเราเองเนี่ยมีความโชคดีในหลายอย่างที่เรามีเขื่อนเนี่ยในการที่จะอุ๊ยเราจะเห็นเห็นประโยชน์เอ่อของการสร้างเขื่อนเนี่ยในเรื่องของสถานการณ์อุทกภัยเนี่ยได้ดีมากๆเลยนะคะท่านผอ
ครับเพราะอันนี้เราก็พยายามหน่วงน้ำเพราะตอนต้นฤดูฝนเนี่ยน้ำในเขื่อนทั้งสองเขื่อนผมเหลืออยู่ประมาณสามสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เอง
ค่ะ
นะครับเราก็พยายามหน่วงน้ำมันไหลมาเราก็พยายามไม่ไม่ไม่ระบายลงไปให้เกิดผลกระทบเราระบายไปเพื่อการใช้อุปโภคบริโภคการเกษตรเท่านั้นที่เหลือเราก็พยายามจะหน่วงให้แต่พอช่วงฝนที่เราคาดการณ์เนี่ยมันมามากกว่าคาดการณ์เยอะอย่างที่เรียนให้ทราบ
ค่ะ ค่ะ
ช่วงสามวันที่ผ่านมายี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามน้ำเข้าเขื่อนสามสิบห้าล้านในสามวันนะครับซึ่งเกินจากที่เราคาดการณ์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้เราก็ต้องเร่งพร่องแต่พอการที่เราเร่งพร่องไปแล้วก็เกิดผลกระทบเราก็พยายามจะลดผลกระทบไม่ให้เกิดให้เกิดน้อยที่สุดครับแต่อย่างไรก็ตามอย่างที่เรียนให้ทราบขอให้ติดตามข่าวสารของทาง
ค่ะ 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 ค่ะ
เขื่อนกิ่วลมนะครับเพราะเราจะประกาศทุกครั้งที่เราจะมีการเพิ่มปริมาณมากกว่านี้นะครับแล้วก็ถ้ามีผลกระทบมากเราก็จะเริ่มชี้แจงแล้วก็ประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้เข้าไปช่วยดูแลพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดลำปางนะครับ
ค่ะ ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านผอพีรยุทธ์หมอพิชัยค่ะ ผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษากิ่วลมกิ่วคอหมาที่มาให้ข้อมูลกับเรา เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้หรือว่าโอกาสอื่นๆ อาจจะได้ติดต่อไปอีกครั้งเพื่อติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดนะคะ ท่านผอคะ
ครับครับยินดีครับผม
ค่ะ ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
เจ้าเฮาฟังจี้แล้วแล้วท่านก็คงอุ่นใจขึ้นเนาะโดยเฉพาะคนที่อยู่ลุ่มเขื่อนของเฮานะเจ้า สรุปกันแหมกำหนึ่งเอ่อประจำวันนี้ล่าสุดในวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเวลาแปดนาฬิกาสามสิบนาทีลำปางของเฮาก็ได้เกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งเนี่ยเกิดความเสียหายตอนเนี้ยมีอยู่แค่ตีเดียวอยู่ก็คือตีอำเภอวังเหนือนะเจ้าสี่ตำบลเจ็ดหมู่บ้านก็คืออำเภอวังเหนืออยู่ที่เอ่อสิบหมู่บ้านเจ้าหกสิบสามหลังคาเรือนที่ตำบลวังซ้ายตำบลวังทองตำบลวังเหนือและก็ตำบลวังแก้วรวมถึงตำบลทุ่งหัวแหมโต้ยซึ่งทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องบ่จะเป็นเหล่ากาชาดจังหวัดอำเภอสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดลำปางปภสาขาวังเหนือนะเจ้าหน่วยงานทหารอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้นำชุมชนเนี่ยก็ได้ทำการสำรวจความเสียหายแล้วก็พิจารณาดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องแล้วแล้วก็บ่มีผู้เสียชีวิตรวมถึงบ่มีผู้ได้รับบาดเจ็บนะเจ้าแล้วก็ช่วงเช้าที่ผ่านมาประมาณสิบโมงเกิงเนี่ยระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องแต่ก็ยังคงมีน้ำท่วมในบางพื้นที่นะเจ้าซึ่งก็ได้มีการเฝ้าระวังติดตามสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดโดยเฉพาะฝนระลอกใหม่ที่จะตกลงมาแหมกาบเนี่ยเจ้าจะได้ก็ฝากเนาะความห่วงใยให้กับพี่น้องประชาชนเหมือนกับตั้ง ท่านผอเปิ้นได้บอกก็คือ ติดตามสถานการณ์ติดตามข่าวสารกันอย่างต่อเนื่องละกันนะเจ้า นี่เวลาหมดลงแล้วกับรายการข่าวเที่ยงเมืองเหนือ ติดตามกันได้เช่นเดิมเจ้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ในเวลาเดิมวันนี้ดีเจน้องส้มเสียงหวานและกับทีมข่าวลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังสวัสดีเจ้า
ข่าวเที่ยงเมืองเหนือ ข่าวเที่ยงวันที่ทันทุกสถานการณ์ ติดตามเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบสามนาฬิกาที่